Bahnsteigebene stadteinwärts.
คนเยอะปิดแมสดีๆเด้อ แต่ไม่รีบปิดอันนี้ก่อนนะลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน เป็นเวลาโดนโดนพี่น้องไม่ได้ออกบ้าน มี มื้อนี้พาลูกหลานออก <laughs> คนหน่อย เบิ่งช่วงพวกช่วงปิดล็อกดาวน์รอบสองนี่หนักกว่าเก่า แต่ว่าคน คนมื้อมื้อนี้ก็หลายหลาย มายางอยู่ในเมือง ก็พยายาม save เจ้าของ อยู่ห่างๆผู้คนแต่ว่ามันก็ รถไฟที่เขาขึ้นมาบางหันก็แน่นแน่นพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศช่วง ล็อกดาวน์รอบสองแล้วจ้ะในเมือง ร้านค้าก็ปิด ร้านค้าเสื้อผ้าอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างปิด เขาจะเปิดเฉพาะ ขาย กับข้าว ขายกับข้าว ขายของใช้ ไปย่างเบิ่งบรรยากาศในเมืองนำกันนะพี่น้อง
พูดจริงที่โดนอะตัดได้เพราะว่าผมยาวมาก เอาหม้อมาคลุมหัวแล้วก็ตัดตามหม้อ หนาวมือหรือเปล่าเนี่ย
อู้เย็นเย็นหนาว อันนี้ ลบสององศา หนาว นี่บรรยากาศในเมือง อากาศก็เทิงหนาวเทิงฝนตกพี่น้อง เออเย็น ร้านปิดทุกทุกอย่าง เออ
เขาทำสวยมากเพราะว่าหนูเคยเห็นโฆษณาในไอจี
กลับบ้านไปก่อน ร้านเนี้ย
ไม่แต่เขาก็โปรโมชั่นเหมือนกันเขาก็ทำสวย แม่โอเลี้ยงกินไหม น้ำโอเลี้ยง
ที่จริงยังเหลือนะ
เอาไหม อยู่นี่หน้าบ้านหนูนะคะ โหฉันไปฉันก็ต้องกลับมาก่อนบ่ายโมงเพราะที่กลับบ่ายสอง พี่ไปมาสิ
ใส่ไปใส่
โอเค ฉันอาจจะไปกับพี่
ใส่กันได้ตัวแล้ว
Linie acht.
ไม่สูง